มาที่กิจกรรมต้านโกงค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ร่วมมือกับปปช.นะคะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ร่วมกับสำนักงานปปช.ภาค 4 จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตอีสานต้านโกงที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน วันนี้นะคะที่โรงแรมมันตราวารีอำเภอเมืองขอนแก่นดร.พรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทนต่อการทุจริตซึ่งจัดโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และการเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกันจัดโครงการขึ้น โดยมีผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ในนายธีรัตน์บางเพชรผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่นนายสมบัติชัยรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นร่วมในพิธีเปิดงาน
กิจกรรมที่สำคัญในงานประกอบด้วยการบรรยายเกี่ยวกับแนวคิดความตระหนักรู้ การป้องกันการทุจริต ไม่ทนต่อการทุจริตเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสให้ข้อมูลเชิงลึกในระดับพื้นที่ค่ะ ให้ข้อเสนอแนะและการปรับพฤติกรรมร่วมต้านการทุจริต โดยวิทยากรจากสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่นนอกจากนี้ค่ะยังมีการบรรยายบทบาทภารกิจหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ การบรรยายเกี่ยวกับการจัดรายการวิทยุ การเขียนบท การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร เทคนิคการจัดรายการวิทยุ การเรียนรู้เครื่องมือและการใช้งานอุปกรณ์ในห้องส่งวิทยุกระจายเสียง โดยวิทยากรจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน ผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อสารมวลชน ภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน 30 คนค่ะ โดยมุ่งหวังให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการที่เป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ได้นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดในการเป็นสื่อกลางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐถึงประชาชนต่อไปค่ะ เราไปฟังเสียงของดร.พรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จะทำตอนนี้ไม่เฉพาะในพื้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต1เท่านั้น ได้รับทราบล่าสุดว่าทางปปช.ใหญ่เนี่ยได้อนุมัติให้กรมประชาสัมพันธ์ในทุกพื้นที่เลยครับทั้ง8เขตทำเหมือนทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ก็จะกระจายโครงการนี้ไปทั่วประเทศ เราหวังครับว่าพอโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นกระแส ให้พี่น้องประชาชนได้ หยุดคิดนิดนึงว่ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่มาช่วยกันรณรงค์ที่จะให้ทุกคนได้มีความสำนึกว่าทำอย่างไรที่จะไม่ทนต่อการทุจริตทำอย่างไรที่เราจะช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้พี่น้องประชาชนได้เกิดจิตสำนึกกระตุ้นต่อมสำนึกสักนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะต้องไม่ไปเห็นดีเห็นงามกับเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเหล่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการประกายให้พี่น้องประชาชนได้หวนกลับ มามีสำนึกร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นจุดที่เราคาดหวังไว้ว่าอย่างนั้นครับ
สำหรับโครงการประชาสัมพันธ์นะคะ พัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ให้ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบหรือว่าเรียกสั้นๆว่าอีสานต้านโกงเนี่ยนำร่องในพื้นที่ 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบน ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักประชาสัมพันธ์เขต1เนี่ยนำร่องก่อน แล้วก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1บอกเลยค่ะ
ค่ะ
จะมีการขยายไปทั่วประเทศด้วย
ใช
เดี๋ยวจะมีใต้ต้านโกงเหนือต้านโกงนะคะ
่
มีภาคกลางต้านโกงรอติดตามข่าวสารกันต่อไปเลย
ค่ะ